จัดเซตการตอบโต้ในไร่ ด้วยราคาสองหมื่นครับ มูลค่าดิ มูลค่าอุปกรณ์นะใส่หมวกนี้ หมวกแพททู หรืออีกหมวกหนึ่งก็ ใช้หมวก ใช้หมวกนี้ก็ได้ เป็นเจ็ดสิบแล้วแต่ แล้วแต่โชคโหจะแตกอันไหนก็แตกเหมือนกันใส่ไปงั้นแหละ เอามูลค่า เสื้อตัวนี้ ก็รักษาความปลอดภัย สีฟ้าหรืองั้นก็เอาอันนี้ก็ได้เสื้อเกราะแต่ราคา แนะนำราคาต่ำๆไว้ นะปืนแล้วก็ ปืนอะไรไปยิงลักษณะ sniper เล่นไกลๆก็ ใช้ซะ ยิง sniper ก็อย่าอยู่ที่เดิมซ้ำๆยิง หาตำแหน่งหรือยังไงก็แล้วแต่ผมใช้ปืนนี้นะครับ ราคามูลค่าสี่หมื่นแต่เราจะมาเจ็ด เซตสองหมื่นในการเล่นโหมด การตอบโต้ในไร่ ให้ใช้ ปืน เอส เอ็ม จี สักกระบอก ปืนนี้แล้วกัน เอ็ม พี เอ็กซ์ แต่ไม่ค่อยแต่งเลย ก็ปืนสดๆใส่ อะไรวะ ยิบมือ สโคป แล้วก็ ปก ปกลดแรงถีบน้ำหนักเบานะฮะใช้เลยเซตนี้ สองหมื่นสี่ เล่นในโหมดการ ตอบโต้ในไร่ ใช่ยาอย่าลืมเอายาไปด้วยยาเล็กอันใหญ่ นี่ครับเอาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สักสองอัน ตัวนี้อันหนึ่งอันนี้สองอัน อันนี้ แล้วแต่เงินในของฝ่ายนะครับ ใช้ยาเล็กก็ได้สองอัน ใหญ่ๆก็อย่างละอัน เอาอันไหนก็ได้ นี่ครับเซตนี้เลยครับนี่ครับแต่ผมเล่นสไนฮะก็เอาอันนี้ไปเก็บ scope แนะนำเป็น scope สามคูณสี่นะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นคูณสี่ เฮ้ยคูณสามดิ เน้นไปที่ความแม่นยำ ระยะวางผลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ความแม่นยำเก้าสิบห้าแต่มันมีน้ำหนัก เจ็ดจุดสอง ก็หนักมากก็คือเล็งยิงเล็งยิงเอานะฮะอย่าไปซูมนานเมื่อยมือ ก็เสร็จคร่าวๆประมาณนี้นะครับ กดตรงแรกเลือกฝ่ายเลือกฝ่ายนี่ฝ่ายมันนับตามเงินสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับมือ แนะนำให้คุณเลือกสุ่มไปซะสุ่มแล้วคุณจะได้สีเหลืองแน่นอน แล้วแต่เล่นตามเงินนะครับ เล่นชนะ เล่นชนะแพ้ ไม่สำคัญนะเน้นเอาตัวรอด แล้วก็ไม่ต้องเอากระเป๋าไป เข้าใจไหม กระเป๋าไม่โคตรเปลืองเลย ถ้าคุณแพ้มานะครับ คุณต้องถอดสายวงบา กับ กระเป๋า เพราะฉะนั้นถอดแค่สายโยงบ่า ของที่จำเป็นที่ต้องเอากลับไปมีสี่ช่องนะครับ ครับ แนะนำให้เป็นกระสุน ถอดแม็กออก แต่ถ้าเป็นปืนยาวนะ ปืนยาวเนี่ย แม็กยาวสิ ไม่ใช่ปืนยาว แล้วก็ ของจำเป็นก็ผ้าพันตัดอันเล็กนะฮะ หรืออันไหนก็ได้ แต่เอากระสุนนะกับระเบิดก็ได้ จบแค่นั้นแหละ เซตก็ประมาณนี้นะครับ แล้วลงไปแอคแตกแล้วตายซะ นะครับ นี่ก็ต้องไม่มีไม่ให้มีความสุขนะครับ มีความสุขนะ